และวันนี้โบลิ่งจะพาเพื่อนๆมาบุกศูนย์กลางของวัยรุ่นไทยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นล้ำสมัยที่ไหน แต่เรากำลังจะไปบุกชุมชนของคนมีไอเดีย มาดูกันสิคะว่าวัยรุ่นไทยสมัยนี้เขางัดเอาไอเดียอะไรดีๆออกมาขายกัน
ทีนไซ
ตอนนี้โบลิ่งก็ได้เจอกับเจ้าถิ่นทั้งสองคนแล้ว คริสลาแป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแขกของเราด้วยแรก
ใช่แล้วนะคะวันนี้ขอต้อนรับทั้งโบลิ่งนะคะ แล้วก็รายการ TK Teen นะคะ เข้าสู่นี่เลย Indie Town เย้
อ้าวเร่เข้ามาครับเร่เข้ามา มาพบงานศิลป์ดีๆ ดนตรีโดนๆกันได้ที่นี่ Indie in Town ที่ Center Point of Siam Square ชุมชนคนมีไอเดียแห่งนี้ ก่อตั้งมานานกว่า 3 ปี เป็นมากกว่าแหล่งช้อปปิ้งธรรมดา ให้วัยรุ่นไทยได้แสดงออก และสร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ จากผลงานศิลปะแบบแฮนด์เมดของตัวเอง ก็เลยกลายมาเป็นแหล่งชุมนุมของคนมีแนวอย่างที่เห็น
ถูกใจวัย teen แน่นอนเพราะวันนี้เนี่ยเป็นงานของ Indie Town ในธีมของ Funny Day ด้วยนะคะ
เราเริ่มกันที่โซนแรกไหม
เริ่มที่โซนแรกก่อนเลยนะคะนั่นก็คือโซนในการ paint เสื้อรวมไปถึงการวาดรูปด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะฮะโซนนี้เนี่ยน้องๆหลายคนที่มีไอเดียบรรเจิดบรรเจิดอยากจะมาระบายกันนี่เลย
อย่างนี้นี่ให้แฟนแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหัวใจสองดวงประกบกัน
ใช่แล้วต้องใส่มาเจอกันด้วยนะคะเพราะถ้าใส่แยกกันเนี่ยแปลว่าเลิกกัน
นะฮะน้องยิ่งบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะใช้จินตนาการของฉันอยู่
แต่ว่าตั้งใจ
นี่คือหนึ่งโซนนะครับที่จะสามารถถ่ายทอดจินตนาการของเรานะฮะใส่แผ่นกระดาษแล้วก็แต้มสีได้วันนี้
ลานตรงนี้เรียกว่าลาน Enjoyment Zone ซึ่งแน่นอนค่ะทุกๆวันศุกร์แบบนี้เนี่ยจะมีของมาขายกันเลยนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าบรรยากาศคึกคักมากๆสมกับเป็น Funny Day
สวัสดีค่ะ ใครเป็นคนทำเอ่ย
ออกแบบเองแล้วก็สั่งช่างสัก
แพงไหมอะคะ อันนี้550ค่ะ
อ๋อ3ใบร้อยเหรอครับ
ใช่นะ
นี่คือโซนของเรานะครับกับโซนของดนตรีโดนนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับที่มีการผลัดเปลี่ยนกันโอ้โหทุกสัปดาห์
ใช่แล้วนะคะ วันนี้คืนนี้ก็จะเห็นคุณคริสขึ้นไปเต้นอยู่คนเดียวนะคะ
อ๋อจะไม่ทำงานอย่างนั้น
โอ้โห ตอนนี้โบลิ่งเดินดูในซอยนี้มีของน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วค่ะนี่ น่ารักมากเลยของคาวบอยแป้งกระต่ายก็น่ารัก ภาพนี้น่ารักมากเลยค่ะ อย่างนี้ขายไงคะ ใบละ20นะคะ แล้วอย่างอันเล็ก อันนี้ทำไม25
อันนี้เป็น magnet ค่ะ จะติดตู้เย็นได้ แล้วก็หนีบ shop note ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เปลี่ยนรูปได้ด้วยนะคะ
และอย่างนี้รูปนี่คือเราหามาเองเราถ่ายมาหมดเลยปะคะหรือว่าเอามาจากไหนเอ่ย
อ๋อ พี่สาวเป็นคนถ่ายค่ะ
อ๋อถ่ายเองหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
อินดี้จริงๆเลยค่ะ ร้านนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของร้านอื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้ขายกระปุกออมสินค่ะ ซึ่งลายเนี่ยน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนมาซื้อไปปุ๊บไม่อยากใช้เงินแล้วเอาเงินหยอดกระปุกหมดเลยร้านอื่นขายไม่ออก เราเอาเงินลงทุนจากไหนอะ
ก็ตอนครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือว่าคุณแม่ช่วยออกก่อน แล้วพอเราขายได้แล้ว เราก็ให้คุณแม่คืน แล้วก็เอาของตัวเองที่แบบได้มาค่ะ ลงทุนไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ ก็คือบอกคุณแม่ว่าคุณแม่คะตอนนี้หนูคืนคุณแม่หมดแล้วกำไรต่อไปนี้ไม่ให้แล้วค่ะของหนูขายตุ๊กตามานานหรือยังคะ
ขายมา3 ปีแล้วครับ
โอ้ยเย็บเองตลอด3 ปีเลยเปล่า
ครับผมอยู่นี่ตลอด
อ้าว เราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแบบโหหน้าตาแมนมากเลยมาเย็บตุ๊กตาอย่างเงี้ยเราไม่มีใครแซวหรอ
เราขายงานจะมีความสุขกับการขายงานให้กับคนที่ชอบงานของเราจะมีความสุขมากกว่า ที่ต้อง เอาหน้าตา present ตัวเองอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนคนก็ได้โจ คิดยังไงบ้างที่มีตลาดนัดกลางเซ็นเตอร์พอยต์แบบนี้
ก็ดีนะคะ เหมือนว่าเป็นการรวมตัวของคนที่แบบว่าชอบในลักษณะแนวอย่างนี้ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนที่มาจุดประกายกันตรงนี้อะค่ะ
ฝนได้อะไรกลับบ้านมาหรือยังมาที่งาน Indie in Town
ได้ต่างหูแล้วก็สร้อยข้อมือค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยอย่างนี้ถูกใจไหมคะ
ก็ถูกใจค่ะ มันแบบว่าแปลกดี
แล้วคิดยังไงถึงมาเดินที่นี่
เพราะว่าที่นี่มันเหมือนแบบว่าเป็นของ handmade อะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบขายไอเดียอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบ
ฉันจะทำเองบ้าง ฉันจะขายบ้างอย่างนี้มีบ้างหรือเปล่า
ก็สนใจอยากมาขายที่นี่เหมือนกัน
นี่เห็นไหมคะ มาเดินดูเนี่ยจุดประกายไอเดียตัวเองด้วยนะเผื่ออยากได้อะไรมาขาย โอ้โห ของขายเยอะแบบนี้ เห็นแล้วคันไม้คันมือไอเดียกระฉูดอยากจะทำของขายบ้างแล้วจังเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะคะเป็นยังไงกันบ้าง ลองมาเดินที่นี่ดูนะคะ ตลาดนัด Indy in Town สยามสแควร์เซ็นเตอร์พอยต์